สวัสดีค่ะพี่ม่อน สวัสดีทุกๆท่านด้วยค่ะ
ค่ะดวงดาวของโลกเป็นอย่างไรคะอาจารย์ ตรงไหนดีไม่ดีค่ะ
<laughs> บอกแล้วอะไรที่มีปีกมาเร็วไปเร็ว
อะไรนะคะอาจารย์คะ
อะไรที่มีปีกจะมาเร็วไปเร็วนะพี่ม่อน
ปีก
เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น
อ๋อที่หุ้นการบิน บริษัทการบินนะคะ
ใช่
ไทยแอร์เอเชีย
ใช่
ขึ้นมาสูงสุด
ค่ะ
สี่ บาท แล้วตอนนี้ก็ต่ำเตี้ยเรี่ยราดติดดินแล้ว
ใช่นะคะอย่างที่บอกนะคะ ก็เราเคยคุยกันแล้วนะคะ ว่าเออน่าสนใจไหมก็อย่างที่บอกว่าถือได้ค่ะช้อนไว้เลยแต่ว่าเมื่อได้มาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องรีบบินออกไปซะนะคะ <laughs> ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้ บอกแล้วว่าจะมาเร็วค่ะ
ค่ะ
มาเร็วมาแรงแล้วก็ไปเร็วด้วยนะคะแต่ถามว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไง
อ๋อ
ขอมาโฟกัสตัวนี้พิเศษนิดนึง
ค่ะ อ่ะเชิญค่ะ
คือด้วยดวงของเขาอะนะคะพี่ม่อน
อ๋อ จับดูดวงเอเชียค่ะ
เอ่อในดวงของธุรกิจตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยังมีการผันผวน ยังมีการขึ้นมาอีกได้นะคะ แต่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็พิจารณาตัดสินใจกันเอาเองค่ะ แต่บอกได้ตามนี้ว่ายังขึ้นได้แต่อีกแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ตามดวงของเขาเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่ในช่วงนี้นะคะของเดือนนี้นะคะ
อืม
ของเขาเนี่ยจะไปดีแล้วก็ดูน่าสนใจอีกช่วงหนึ่งก็คือต้องประมาณช่วงระหว่างกรกฎาไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของธุรกิจนี้นะคะคราวนี้มาดูภาพรวมในสัปดาห์นี้ค่ะพี่ม่อน
อืม ค่ะ
นะคะอันดับแรกเลยนะคะธาตุดินนะคะ ถ้าทำงานนั่นหมายความว่าหุ้นนะคะที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะคะ ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใครที่มีอยู่ก็มีโอกาสที่จะขายไปเอากำไรกลับเข้ากระเป๋าได้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในส่วนที่สองธาตุน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของเอ่อธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าสุขภาพหรือว่าประกันภัยอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่น่าสนใจพอสมควรค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมีนะคะ ถ้ามันลงก็ซื้อเก็บไว้บ้างนะคะ ถ้ามีอยู่แล้วถืออยู่แล้วพอเริ่มขึ้นมานิดหน่อยก็อยากได้กำไรก็ว่ากันไปนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำเป็นพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงของวันพุธพฤหัสและศุกร์นะคะสามวันนี้นะคะจะเป็นช่วงของการซื้อขายที่ค่อนข้างดีนะคะ ของเดือนมิถุนายนนะคะ ในสัปดาห์แรกนะคะ ที่เปิดตลาดมาส่วนในเรื่องของทองคำนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าเราจะเว้นวรรคกันไม่ได้คุยกันหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะพี่ม่อน
ค่ะ
ในเรื่องทองคำตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อมีการบวกขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีลงอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณสักไม่เกิน สองสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากซื้อสะสมก็ไว้ซื้อตอนลงนะคะ เพราะมันยังขึ้นได้อีกนะคะ
ค่ะ
ในในช่วงของเดือนนี้ค่ะพี่ม่อน
อืม ค่ะ ครบทุกเรื่องแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เรียบร้อยนี่เอาเด่นๆมาให้นะคะ ลองพิจารณาตัดสินใจกันดูค่ะ ก็ฟังจากนักวิเคราะห์นักวิชาการต่างๆด้วยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจหลายๆมุมจากรายการพี่ม่อนค่ะ
ค่ะ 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 ได้ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ